ครับผมตรงนี้แหลมแท่นนะครับ เดี๋ยวจะเดินไปหาดบางแสน ฝนเพิ่งหยุดตกไปนะครับ เห็นน้ำเจิ่งนองอยู่ บ้าง ก็ช่วงนี้เพิ่งกลับมาจากพัทยาเมื่อเช้านะครับ ถ้าใครได้ดูไลฟ์ตอนเช้าหรือว่าเห็นคลิปในช่วงต้นๆใน TikTok นะครับ ก็จะเห็นว่า ถ่ายวินบรรยากาศที่พัทยามาเยอะเลย ก็บรรยากาศก็จะแตกต่างกันพอสมควรนะครับ แต่ว่าริมทะเลเนี่ยก็ จะเห็นแบบนี้ครับประจำ วันนี้น้ำขึ้น พอสมควรเลยนะน้ำขึ้นสูงเลย จมตรงชานพักไปเลย ส่วนใหญ่ก็จะไม่เห็นน้ำขึ้น ถึงชานพักถ้าเป็น บันไดก็เดินลงไป ชานพักแรกอันนี้มันขึ้นมา ชานพักนี้เลย เดี๋ยวผมจะเดินไปต่อที่ หาดบางแสนนะครับ พอดีคงฝนเพิ่งหยุด โต๊ะก็เพิ่งมาตั้งมากางมา เช็ด คราบน้ำฝนกันนะครับ นักท่องเที่ยวก็เริ่ม เดินทางมากัน คึกคักมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ดูบรรยากาศริมทะเลไปพลางๆนะครับระหว่างเดินไปที่ ชายหาดบางแสน ผมเดินมาจากแถวแหลมแท่นนะครับซึ่งติดกับหาดบางแสนนี่แหละ แหลมแท่นล็อกมาล็อกเก้า ไปปลายหาดบางแสน จุด free zone ที่แปดนะครับ จุด free zone ที่แปดก็จะเป็น จุดปลอดร่มปลอดเตียงผ้าใบ จุดสุดท้าย ปลายหาด นักท่องเที่ยวหายหมดนะครับเพราะช่วงฝน เทจากลงมาแบบไม่มีปีไม่มีขุยเท่าไหร่นะลมแรงมาก ใครอยากเห็นบรรยากาศแบบต่างจากพัทยามากไหมลองปัดไปดูนะครับข้างหน้าโปรไฟล์จะมี ผมลงไว้ช่วงที่ไปพัทยามาเมื่อเช้านี้นะครับ พัทยานี่มันจะเป็นเมืองที่ ตื่นตอนกลางคืน และหลับในตอนเช้า อาจจะ ตรงข้ามกับรูปแบบที่บางแสนเล็กน้อยนะครับ บางแสนตอนเช้านี่คนจะตื่นกันมา นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มาจากประเทศไทย ไม่เหมือนพัทยา พัทยานี่ชาวต่างชาติเป็นส่วนใหญ่ ร้านบางร้านยังไม่ให้คนไทยเข้าเลย แต่บางแสนเรานี่เป็นเมืองเหมือนเล็กๆนะครับ เล็กกว่าพัทยามากเลย อันนี้ผมกำลังเดินเข้าสู่ ปลายหาดบางแสนแล้วนะครับ ตรงโค้งโรงแรม เอส ทู อยู่ตรงนี้ นี่เป็นโรงแรม เอส ทู นะครับที่อยู่ตรงโค้งถนนบางแสนสายหนึ่ง เชื่อมโยงไปบางแสนสายสองแล้วก็ ไปอ่างศิลานะครับ นี่นะครับปลายหาดบางแสน ถ้าใครที่อยากแบบมาวันที่ไม่มีการตั้งร่มตั้งเตียงผ้าใบริมหาดก็ต้องมาทุกวันอังคารนะครับ ครับเป็นวันหยุดประกอบกิจการการค้าตลอดแนวชายหาดทุกวันอังคาร แต่ก็ต้องหาเสื่อหาอะไรมาปูกันเองครับ เดี๋ยวเราเดินลงไป ที่หาดทรายกัน เนื่องจากฝนมันเพิ่งไล่คนไปเมื่อครู่นี้ คนก็เลย วิ่งกลับไปที่พักกันหมดนะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็หุบร่มกันหมดแล้วเพราะลมแรงมาก ใคร อยากรู้ว่าแรงไม่แรงแค่ไหนนะ ดูสภาพตอนนี้สิครับ เห็นไหมกิ่งมะพร้าวหักลงมาเลย เขาถึงได้มีป้ายประกาศเตือนว่า เพิ่งมาครับผม คุณพี่พรศักดิ์นะครับ เพิ่งเดินมาจาก แหลมแท่นครับ เดินมา เพิ่งถึง หาดบางแสน ลมแรงมากเมื่อครู่นี้ครับ ดู อะไรพวกนี้หล่นหมด ฝนมันตกไล่มาพักหนึ่ง นักท่องเที่ยวก็เลย หลบฝนหายไปนะครับ พวกพ่อค้าแม่ค้าก็หุบร่มกัน แล้วก็ เพิ่งออกมากันสักครู่นี้นะครับ โหลมมันแรงมากเลยนะ ช่วงที่มันฝนตก พัด พวกกิ่งไม้กิ่งมะพร้าวนี่ หล่นลงมา เยอะเลย นั่งกินเหล้าที่ในที่พักดีกว่าครับ <laughs> เนี่ยวันนี้ตอนนี้ก็เริ่มมีคนมานั่งแล้วครับเดี๋ยวบรรยากาศก็เดี๋ยวก็กลับมาอีกทีครับถ้าฝนไม่มาอีกจากหนึ่งนะ ช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการนั่งดิ่ง <laughs> ช่วงเย็น วันนี้ไม่ได้ออกไปเพราะที่บ้านฝนตกค่ะเลย อดพาตัวเล็กไปเล่นน้ำเลย สวัสดีค่ะจากเชียงใหม่ค่ะ ครับแก้วครับคุณประชาเพชรเสมอสองแปดห้า แก้วหรือแก้วครับ แก้ว ก็ตอนนี้ผมเดินมาตรงฟรีโซนที่แปดนะครับเนี่ยเป็นเขตปลอดร่มปลอดเตียงที่แปดเป็นจุดปลายหาดบางแสน สักครู่ฝนมันไล่คนกลับ บ้าน เพิ่งหยุดแล้วคนเพิ่งออกมากันนะครับ จะเห็นร่องรอยของ นี่พวกกิ่งมงกิ่งไม้กิ่ง ต้นมะพร้าวหลุดร่วงกัน พอสมควรกาดเกลื่อนเลย ลมทะเลเนี่ย ถึงเวลามันแรงมันแรงจริงนะครับ นี่อย่างเช่นในพวกนี้ ลูกมะพร้าว ไม่รู้เด็กเก็บมาเล่นหรือว่ามันหล่นมาจากข้างบนนะแต่ดูดิ พวกกิ่งมะพร้าวมะพร้าวอะไรนี่ยังร่วงเลยครับดู ช่วงลมแรง ถ้าจะหลบใต้ต้นมะพร้าวนี่ <laughs> ไม่แนะนำเลย ต้องไปหาหลบในอาคารดีกว่านะ นะครับลมผ้าใบช่วงนี้ก็หบอยู่เพราะว่าลมมันแรงมาก เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปเฉียดกับ น้ำทะเล อีกสักหน่อยสิน้ำทะเลขึ้นสูงอยู่ พัดจนถังขยะลมเลยนะ หาดบางแสนก็ห้ามสูบบุหรี่นะครับเนี่ย เป็นมาตรฐานชายหาดของ บ้านเราแล้วมาห้ามสูบบุหรี่นะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาลงใกล้ทะเลกันอีกนิด สวัสดีค่ะชื่อแป้งค่ะสวัสดีครับคุณแป้ง อันนี้เขาใกล้น้ำทะเลไม่รู้เสียง ผมชัดเจนหรือเปล่า เห็นไหมฮะจะมี ร่องรอยของสิ่งที่ถูกพัดมาจากน้ำทะเล บ้างขยะบ้างอยู่พอสมควรถ้าใครไปดูหน้าโปรไฟล์ที่เมื่อเช้าผมไปที่หาด พัทยา จะเห็นว่า ทรายมันต่างกันนะ แล้วก็ขยะนี้ไม่มีเลย เรียกได้ว่าไม่มีเลยจริงๆ แต่แต่ทรายที่เขามาถมตรงทำหาดผมอยู่ตรง น่าจะแถวแถวจอมเทียนเลยจอมเทียนมา เลยจอมเทียนไปทาง Walking Street พัทยาเนี่ยผมว่ามัน เป็นหาดเป็นทรายที่เป็นทรายเขามาถมครับทราย ทรายธรรมชาติหรือเปล่า ทรายก่อสร้างหรือทรายธรรมชาติไม่ไม่ใช่จากเกิดจากธรรมชาติเขาน่าจะเป็นการปรับพื้นที่ขึ้นมา แต่ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยเห็นเขามา เล่นน้ำทะเลอะไรกันนัก ไม่เหมือนแถว บางแสนนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ให้ผมมา ด้วยจุดหมายอะไรเนี่ย จริงๆไปจะไปแถวแถว เดอะไทยรีสอร์ท ที่ไหนครับที่นี่ที่บางแสนชลบุรีครับผม ฝนมันเพิ่งตกไปจากหนึ่ง ลมลมแรงด้วยมันก็ไล่คนกลับบ้านไป มันเพิ่ง ดูเหมือนจะหยุดมันก็เลยมีคนกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปเพิ่งกลับมาจากพัทยา อ๋อผมก็กลับมาจากพัทยาเมื่อเช้านี้ครับ แล้วก็มาบางแสน ผมไปเดินอยู่แถวแถว Walking Street ตอนเช้าก็เดินดูหาดตอนเช้า ก็กลับมาบางแสนนี่ก็รู้สึก เมืองเล็กลงถนัดตาเลย เพราะพัทยานี่โอ้โหดูเป็นเมืองใหญ่มันเริ่มมีการท่องเที่ยวเริ่มเข้ามา นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเริ่มเดินทางเข้ามามากขึ้น แต่ยังแต่อย่างว่าครับรูปแบบเมืองมันจะต่างกัน ที่พัทยามัน กลางคืนมันแสงสีเสียง แต่ชลบุรีนี่ยังไม่ขนาดพัทยา ต้องไปแถววอนภานี่จะอาจจะได้อารมณ์พัทยานิดๆแถววอนภาตอนกลางคืนก็จะ แสงสีเสียง ร้านเหล้าผับบาร์ แต่ถ้าเป็นพัทยานี่ก็แสงสีเสียงร้านเหล้าผับบาร์ แล้วก็ อาโกโก้ เรียกได้ว่า เป็นเมืองที่ ชาวต่างชาติน่าจะ ชื่นชอบ แต่ชาวไทยนี่อาจจะ ไม่ค่อยชอบนัก ตรงหาดเขาเพิ่งถมทรายเหรอครับตรงหาดนี่ หาดบางแสนใช่ไหมฮะถ้าหาดบางแสนนี่ ก็ มันเป็นการปรับ ภูมิทัศน์นะฮะมันจะเหมือนกับว่าเขาจะใช้รถ ไถรถอะไรปรับทุกวันนะครับ bangsaen ไม่ได้แวะฮะจากเชียงใหม่อ๋อ ถ้าไปพัทยาแล้วคงอาจจะ อาจจะลืมบางแสนไป <laughs> เพราะว่าหาดพัทยาผมว่ามันก็อืมจริงๆมันเป็นอีกอารมณ์อีกแบบหนึ่ง อืมผมว่าอ่าก็ดูมันดูเหมือนกับ ต่างต่างประเทศไปนะหาดพัทยานี่เพราะว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ชาวต่างชาติแต่บางแสนนี่เหมือนทะเลสำหรับคนไทย <laughs> คนเยอะไหมคะเย็นวันนี้ตอนนี้คน ตอนนี้คนน้อยมากครับคนล้อมแหลมเลย เห็นไหมครับเพราะว่าฝนมันเพิ่งไล่เราไป ฝนฝนมันเพิ่งไล่คนไปเมื่อกี้ ฝนตกมาจากหนึ่งแล้วมันก็ลมแรงคนก็เข้าที่พักกัน แล้วสักพักเนี่ยเขา พ่อค้าแม่ค้าเขาเพิ่งมากางตั้งโต๊ะเพิ่มเติม เพราะเมื่อเมื่อเมื่อครู่ลมแรงมากเขาก็รีบเก็บกางเออหุบร่มกัน คนเลยล้อมแหลมเลย ทั้งที่จริงวันศุกร์เนี่ยมัน คนน่าจะเยอะกว่านี้ แต่เจอฝนไล่ไปก็เลยน่าจะกลับที่พักกัน แล้วก็วันนี้ ที่ แถวแหลมแท่น ไปปลายหาดบางแสน ที่จะไปเขาสามมุกนะครับก็จะมีถนนคนเดิน น่าจะ ไปคึกคักอยู่ตรงนู้นแต่ไม่แน่พ่อค้าแม่ค้าอาจจะเซ็งเลย เพราะว่า จะตั้งดีหรือเปล่าว่าอะไรนี่เพราะว่าผมมองดูท้องฟ้า มันก็ยัง ครึ้มๆอยู่นะ จะมาอีก ระลอกหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้ ท้องฟ้ายังไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่นัก แต่สังเกตจากลม ผมว่าน่าจะยังไม่ตกเร็วๆนี้หรอก มีโอกาสมาเที่ยวเชียงใหม่บ้างนะคะ แน่นอนครับแต่จริงๆช่วงนี้มันน่าจะเดินทาง สะดวกขึ้นแล้วใช่ไหมฮะแล้วก็น่าจะเริ่มเปิดแล้ว ไม่ได้ไปนานแล้วถนนคนเดินเชียงใหม่ที่ท่าแพ ผมค่อนข้างจะคุ้นกับแถวท่าแพแถววัดเจ็ดยอด มีเพื่อนอยู่แถวนั้นนะครับ ก็เลย ไปบ่อยสมัย สมัยทำ รายการโทรทัศน์มีการเดินทางไปขึ้นเชียงใหม่เยอะเพราะว่าเชียงใหม่มีเนื้อหามีคอนเทนต์ให้ทำ บ่อย น่าเที่ยวจังครับผมช่วงนี้กำลังน่าเที่ยวครับแดดไม่มา แดดไม่มาอากาศดี แต่ เกรงว่าฝนจะมาไล่เรา วันนี้ตกหนักค่ะแบบนี้เหรอฮะอือหือมาครับเรามาพนันกัน <laughs> ไม่อย่าเล่นการพนันดีกว่าเรามาทายกันสิว่าใครจะ ใครจะใครจะถูกต้องผมว่า วันนี้อาจจะอาจจะเย็นๆอ่ะผมว่าเย็นๆถึงสามทุ่มอ่ะ ยังไม่ตกหรอกผมว่า ช่วงเย็นนี้น่าจะพ่อค้าแม่ค้าน่าจะได้ขายของกันอยู่นะถนนคนเดิน ผมเดินมาถึงล็อกที่ หกสิบแล้วนะครับ ผมไปบางแสนวันที่สิบครับ อ๋อวันที่สิบ เดือนหน้าใช่ไหมฮะ อาจจะมาเห็นผมเดินก็แก๊กก็แก๊กแถวนี้ เข้ามาชาร์จได้นะฮะ <laughs> ก็ เห็นไหมครับที่ผมบอกว่านั่งใต้ต้นมะพร้าวนี่ต้องระวัง อย่างเช่นตรงนี้ เห็นไหมฮะลูกมะพร้าวหล่นโป๊กลงมานี่ หาไม่ออกนะ มันสูงนะ นู่นอยู่สูงสูงนู่น ตกทีเนี่ย มึนไปเลยนะ ผมเคยได้ได้ฟังข่าว เห็นบอกว่า ถึงตายเลย ถ้าลูกใหญ่แต่ไม่ใช่ที่บางแสนนะได้ยินข่าวในโทรทัศน์ วันที่สามค่ะว่าจะไปบางแสนอ๋อ วันที่สามวันที่สิบ มาได้เลยครับเฮ้ยถ้าถ้าถ้าอยากมาเดี๋ยวผมไม่รู้ว่ามันตรงวันอังคารหรือเปล่าถ้าตรงวันอังคารมันจะไม่มีร่มไม่มีเตียงผ้าใบนะครับถ้ามาตรงวันอังคารนี่ ต้องเตรียมอะไรมากินเองนะครับแต่จะได้หาที่โล่งๆ หาเสื่อหาอะไรมาปูเองนะ นี่ครับอันนี้เป็น free zone ล็อกที่เจ็ดนะครับ free zone ก็คือเป็นเขตปลอดร่มปลอดเตียงผ้าใบ จะมีอยู่ เรื่อยๆตั้งแต่ต้นหาดจนถึงปลายหาดอยู่ แปดจุด เมื่อกี้ผมเดินมาจุดที่ เจ็ด ไม่ใช่เมื่อกี้จุดเริ่มต้นที่จุดที่แปดผมเดินมาถึงจุดที่เจ็ดแล้ว ใกล้ถึงครึ่งทางอย่างเนี้ย นะครับก็เหมือนไม่มีคนเลยครับเนี่ยเพราะว่าฝนมันไล่เราไป อ่ะเราเข้าใกล้ ทะเลกันอีกหน่อย จะหาว่ามาเดินทะเลทั้งทีไม่ใกล้ทะเลเลย ช่วงนี้มันกำลังเป็นช่วงแบบ โพล้เพล้นะครับจริงๆก็เออมันก็มีแวว ผมว่ามีแววที่อากาศจะโปร่งใสขึ้นนะ เพราะว่า ก็ยังเห็นแสงอยู่ ถ้าไม่เห็นแสงเลยนี่น่ากลัว อันนี้ผมมองย้อนไปตรงแหลมแท่นนะครับนี่ผมเดินมาจากตรงตึกนู่นน่ะตึก ที่โดดๆอยู่ตึกเดียวนู่นบางแสนโรยัลบีช บางแสนโรยัลบีชก็แถวแถว แหลมแท่นนะครับเป็นแหลมแท่นล็อกสิบกว่าๆล็อกสิบสองอะไรนี่แหละ เกาะที่เห็นต่อหน้าเราไกลๆนู่นนะครับ อันนี้คือเกาะสีชัง ฟ้าสวยค่ะ อ่าฮะใช่ครับฟ้าสวยมากช่วงนี้ช่วง twilight พระอาทิตย์กำลังตก ถ้าแบบไม่มีฝนมานี่จะสีส้มสีอะไรมากกว่านี้นะฮะ บางวันเนี่ยฝนตกตอน ตอนที่มีแดดออกอ่ะจะจะเห็นรุ้งด้วยนะบางที ผมเคยเจอครั้งหนึ่งรุ้ง นะฮะ เราก็จะมีเจ้าถิ่นนะครับนกกระสาหรือเปล่าเขาเรียกนกนกกระยางหรือนกกระสาเนี่ยอ่า เขาก็จะ หากินปลาที่โดนคลื่นซัดมา ปลาบางตัวก็โดนคลื่นซัดมาแล้วก็มันดิ้นกระแนวกระแนวอยู่ริมชายหาด โดยเฉพาะช่วงเช้าๆครับ ดูสิครับเตียงผ้าใบนี้ไม่มีคนอยู่เลย ขอแคปรูปสวยๆหน่อยค่ะรูปสวยๆรูปสวยๆนั่นจะฟ้าใช่ไหมฮะอ่าเดี๋ยวให้แคปรูปนี้นะฮะอ่า อันนะครับใครอยากแคปหรือว่าตั้งถ่าอัดเป็นวิดีโอได้นะผมก็ตั้งไว้ได้นะผมจะค่อยๆแพน ค่อยๆเลื่อนไปทางด้าน ขวามือนะครับ หนึ่งสองสาม โอเคครับผม แคปแล้วนะครับใครอาจเป็นคลิปสั้นๆก็ได้นะครับบรรยากาศแล้วไปแอปว่ามาเที่ยว <laughs> ให้เพื่อนเขาอิจฉากันเล่นๆนะครับ เหมือนในเฟซผมผมก็ชอบแกล้งเพื่อนผมคือไปโพสอะไรที่มันเฮฮา แกล้งๆคนนั้นแกล้งคนนี้ทีนะครับอย่าไปซีเรียสกับมันมากพวกโซเชียลเดี๋ยวจะปวดหัวซะเปล่า <laughs> ก็เอาถือว่าใช้เล่นๆนะครับสำหรับใครที่ใช้เล่นๆแต่พ่อค้าแม่ค้าก็ ใช้แบบจริงจังก็ จริงจังกันต่อไป อันนี้ เดี๋ยวผมเดินตัดทะลุ ที่ เก้าอี้ผ้าใบให้ดู เห็นไหมฮะไม้มีคนเลย เรายังเห็นด้วยใช่ไหมร่องรอยของ เป็นร่องรอยของฝน ซึ่งมันแบบ ตกมาแบบ แป๊บเดียวนะ ไล่คน ทำให้พ่อค้าแม่ค้าแบบ <laughs> หัวร้อน อยู่ๆก็ไล่ปั๊บพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องเก็บสิครับโอ้โห กำลังขายได้ช่วง เย็นๆอย่างเงี้ย ร้านเจ๊ตั๊กไก่เหลืองบางแสน นี้ผมเดินมาถึงแถวล็อกที่ห้าสิบสาม ล็อกที่ห้าสิบสองแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวเราจะไปที่ ศาลเจ้าพ่อแสนนะครับใกล้ถึงศาลเจ้าพ่อแสนละ ก็ พาไปจบไลฟ์กันที่ตรงศาลเจ้าพ่อแสนนะครับผม ใครอยากเห็นบรรยากาศอย่างนี้ก็ ไปดูหน้าโปรไฟล์ก็ได้นะครับถ่ายไว้แล้วก็ลงเป็นคลิปอยู่เยอะพอสมควร บางงานผมก็ทำเป็น playlist ท่องเที่ยวไว้เลยก็มีนะครับ ใครอยากดูแบบแนวท่องเที่ยวยาวๆเลยก็ หาดูกันได้นะครับ อันนี้ผมจะไปถึงศาลเจ้าพ่อแสนแล้วก็ระหว่างนั้นก็ใครที่เพิ่งเข้ามาหรือว่า ยังไม่รู้จักประวัติเกี่ยวกับ ที่มาของหาดบางแสนเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ เพื่อนๆหลายคนที่อยู่ในนี้อาจจะ ได้ยินผมเล่าบ่อยแล้วแต่ว่าใครที่เข้ามาใหม่ อาจจะได้ยินแค่หาดบางแสนหาดบางแสนแต่ไม่รู้ว่า ที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับมีตำนานนะครับเรา หาดบางแสนนี่แต่ก่อน มีผู้ สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมขอ เล่าประวัติเพื่อให้ เพื่อนๆถ้ามาแถวนี้ก็มาสักการะเจ้าพ่อแสนได้นะครับที่แถวแถว free zone ที่ ที่เท่าไหร่นี้เมื่อกี้ผมเดินมาที่เจ็ดที่อันนี้ที่หกแล้วครับ free zone ที่หก ก็ อยู่เยื้องๆบางแสนเฮอริเทจเนี่ยผมกำลังจะตัดเข้ามา ก็คือศาลเจ้าพ่อแสนนี่เกิดจากสมัยก่อนนะครับมีกำนันชื่อบ่าย ผู้ปกครองแถวนี้กำนันแกมีลูกชื่อแสน แสนไปรักชอบพอกับ สาวชื่อสามมุกนะครับด้วยความที่แสนทำว่าวเล่นว่าวอยู่ริมหาดนี่แหละว่าวขาดไปแล้วก็ไปตก อยู่แถวเขาสามมุกแล้วก็ไปหาว่าวไปตามว่าวไปเจอ สาวสามมุกแล้วก็รักใคร่ชอบพอกันแล้วก็ ในที่สุดก็สัญญากันว่าจะจะรักกันไปตราบนิรันดร์อะไรประมาณนี้ แต่ว่า กำนันบ่ายนี่ไม่พอใจเพราะว่า สามมุกน่าจะเป็นคนไม่มีสตุ้งสตังนะครับแหมมีมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วก็ทำให้ กำนันไปหาสาวมาให้แสนแต่งงานด้วยแสนก็คงจำใจให้ก้มหน้าก้มตาแบบในพิธีแต่งงานให้คนมารดน้ำสังอะไรประมาณนี้แล้วก็จะมีคนคนหนึ่งมารดน้ำสังแล้วก็ เอาแหวนมาวางไว้ให้ด้วย แสนเงยหน้าขึ้นก็อ่าสามมุกนี่นะสามมุกมารดน้ำสังแล้วก็เอาแหวนที่เคยให้กันไว้มาวางไว้แล้วก็ วิ่งไปกระโดดหน้าผาตายที่เขาสามมุกนะครับ พอ สามมุกตายแสนก็วิ่งไปกระโดดหน้าผาตายตาม อันนี้เราแบบย่อๆนะครับแล้วก็กำนันบ่ายก็รู้สึกผิดก็เลย ทำตั้งชื่อหาดบางแสนให้ ว่าเป็นหาดบางแสนอย่างทุกวันนี้นะครับส่วนถัดไปก็คือเขาสามมุกก็เราก็จะ เห็นว่ามีตำนานของเจ้าแม่สามมุกนั่นเองนะครับจะมีศาลเก่าศาลใหม่นะครับศาลเก่าจะเป็น ศาลดั้งเดิมศาลเล็กๆอยู่จุดชมวิวบางแสนสามมุก ศาลใหม่จะเป็นศาลแบบจีนนะครับ อันนี้ก็คือ ศาลเจ้าพ่อแสนนะครับซึ่งอยู่ประมาณกลางๆหาดบางแสนเยื้องๆกับ โรงแรมบางแสนเฮอริเทจนะครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูบางแสนเฮอริเทจ โรงแรมบางแสนเฮอริเทจ ก็ ก่อนนั้นก็จะมีเขาเอา ไก่เอา ชุดเอาอะไรมา เต็มเลยนะฮะอันนี้น่าจะเพิ่งเคลียร์ไปเพราะว่าโล่ง แต่ก่อนนั้นเต็มเลยทั้งชุดทั้งอะไร นะฮะไก่มั่งมี พารวยอะไรอย่างนี้ อันนี้เพิ่งเคลียร์ไป ครับผมนั้นผมขอ จบไลฟ์นี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับใครมาบางแสนก็อย่าลืมมาสักการะเจ้าพ่อแสนนะครับผม เดี๋ยว ขากลับมาจากธุระอาจจะมาไลฟ์ให้ดูช่วงเย็นๆอีกทีนะครับผม ใครสนใจหรือใครชอบบรรยากาศอย่างนี้ ริมทะเลก็กดติดตามกันไว้ได้ครับผมหรือไม่ก็ปัดไปดูหน้าโปรไฟล์ครับจะมี คลิปสั้นๆทำเป็นหรือผมทำเป็นรายการท่องเที่ยวไว้ด้วยแต่ก็ถ่ายมือถือน่ะเต้าทำทำกันง่ายๆไม่ได้ทำยากอะไรนะครับก็ทำตามความชอบของเราเองงั้นวันนี้ผมข้อง งั้นวันนี้ผมต้องขอ จากจรไปก่อนนะครับผมใครที่เพิ่งเข้ามานี้ก็ ไลฟ์มาสักพักแล้วครับเดี๋ยวผมต้องขอจากจรไปก่อนใครอยากดูก็ บรรยากาศแบบนี้ลองปัดไปดูที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับผม สำหรับคนที่เพิ่งเข้าร่วมมานะมานะครับผมต้องไปก่อนแล้ว ขอบคุณครับปัดไปดูบรรยากาศแบบนี้ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลย